รัตนัตตยัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย วันนี้เรามาขึ้นบทใหม่นะคะ เป็นที่เคยออกข้อสอบไปแล้วนะคะ จงแปลและแสดงองค์ธรรมดังต่อไปนี้ แปลและแสดงองค์ธรรม เปลี่ยนปากกาดีกว่า เอาสีฟ้า ก สัพปัจจยาธัมมา ข สาสวา เจวะ ธัมมา โน จะ อาสวา ค คันธสัมปยุตตา เจวะ ธัมมา โน จะ คันธา ง ปรามาสวิปปยุตตา โข ปนะ ธัมมา ปรามัตถาปิ จ โน จิตตสังสัฏฐสมุฏฐานานุปริวัตติโน ธัมมา เขียนก็ยาก อ่านก็ยากสักหน่อยหนึ่งนะคะ แต่เป็นการฝึกสติ ตอบ ก สภาวธรรมทั้งหลายที่มีปัจจัยสี่นะคะ คือสัพปัจจยาธัมมาเนี่ยค่ะ ข้อกอไก่ คือกรรม จิต อุตุ อาหาร ปรุงแต่งมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ จิต 89 เจตสิก 52 รูป 28 นะคะ ข้อนี้ องค์ธรรม แปลแล้วก็แสดงองค์ธรรม ข้อ ข นะคะ สาสวา เจวะ ธัมมา โน จะ อาสวา สภาวธรรมทั้งหลายที่เป็นอารมณ์ของอาสวะ แต่ไม่ชื่อว่าอาสวะมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่โลกิยจิต 81 เจตสิก 49 เว้นอาสวะองค์ธรรม 3 รูป 28 คอควายนะคะ คันธสัมปยุตตา เจวะ ธัมมา โน จะ คันธา แปลว่าสภาวธรรมทั้งหลายที่ประกอบด้วยคันธะ แต่ไม่ชื่อว่าคันธะมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่โลภมูลจิต 8 โทสะมูลจิต 2 เจตสิก 23 เว้นคันธะองค์ธรรม 3 ง ปรามาสวิปปยุตตา โข ปนะ ธัมมา ปรามัตถาปิ แปลว่าสภาวธรรมทั้งหลายที่ประกอบด้วยปรามาสะ แต่เป็นอารมณ์ของปรามาสะมีอยู่ หมายความว่าสภาวธรรมทั้งหลายที่ไม่ประกอบด้วยปรามาสะ แต่เป็นอารมณ์ของปรามาสะมีอยู่ องค์ธรรมได้แก่ทิฏฐิคตวิปปยุตตจิต 4 โทสะมูลจิต 2 โมหมูลจิต 2 โลกิยกุศลจิต 7 โลกิยกุศลจิตนะคะ ไม่มีคำว่า 7 นะคะ แล้วก็ โลกิยกุศลจิต 17 โลกิยวิปากจิต 32 กิริยาจิต 20 เจตสิก 51 เว้นทิฏฐิ รูป 28 เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ งองูนะคะ ปรามาสะ 28 แต่คอควายไม่เห็นตอบมาตรงนี้เลย เอาเป็นว่าข้อ 7 ต่อนะคะ ในจุลันตรทุกกะมีทุกกะกี่ประเภทคืออะไรบ้าง จงแสดงมาตามลำดับพร้อมทั้งแปลและแสดงองค์ธรรม บาลี ในบทดังต่อไปนี้กรูปิโนธัมมา ขอโลกุตราธัมมา 3 เกณจิวิญเยยาธัมมา ในจุลันตรทุกกะมีทุกกะ 7 ประเภทคือ สัปปัจจยาทุกกะ 2 สังคตะทุกกะ 3 สนิทัสสนทุกกะ 4 สัปปติฆะทุกกะ 5 รูปีทุกกะ 6 โลกิยะทุกกะ 7 เกณจิวิญเยยะทุกกะนะคะ ท่องย่อว่าสับสังสนิทสับรูโลเกนะ รูปิโนธัมมาสภาวธรรมทั้งหลายที่มีรูปณลักษณะคือความสลายไปมีอยู่องค์ธรรมได้แก่รูป 28 นะคะ คือกอไก่รูปิโน โลกุตราธัมมาขอไข่นะคะ สภาวธรรมทั้งหลายที่พ้นจากสังขารโลกอันเป็นวัฏทุกข์ซึ่งมีสภาพเกิดดับมีอยู่องค์ธรรมได้แก่โลกุตระจิต 8 เจตสิก 36 นิพพาน คอเกณจิวิญเยยาธัมมาสภาวธรรมทั้งหลายที่พึงรู้ได้โดยจิตบางอย่างมีอยู่ บางอย่างมีจักขุวิญญาณจิตเป็นต้นมีอยู่องค์ธรรมได้แก่จิต 89 เจตสิก 52 รูป 28 นิพพานที่พึงรู้ได้โดยจิตบางอย่างมีจักขุวิญญาณจิตเป็นต้น อันนี้ซ้ำนะคะ จงจำแนกขันธ์อายตนะธาตุสัจจะในบาลีต่อไปนี้โลกุตราธัมมานะคะ ตอบโลกุตราธัมมาแปลว่าสภาวธรรมทั้งหลายที่พ้นจากสังขารโลกอันเป็นวัฏทุกข์ซึ่งมีสภาพเกิดดับมีอยู่องค์ธรรมได้แก่โลกุตระจิต 8 เจตสิก 36 นิพพานธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะแล้วได้ขันธ์ 4 อายตนะ 2 ธาตุ 2 สัจจะ 2 ขันธ์ 4 คือในเจตสิก 36 นั้นเวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์เจตสิกที่เหลือ 34 เป็นสังขารขันธ์โลกุตระจิต 8 เป็นวิญญาณขันธ์นิพพานเป็นขันธวิมุตติ อายตนะ 2 คือโลกุตระจิต 8 เป็นมนายตนะเจตสิก 36 นิพพานเป็นธรรมายตนะ ธาตุ 2 คือโลกุตระจิต 8 เป็นมโนวิญญาณธาตุเจตสิก 36 นิพพานเป็นธรรมธาตุ สัจจะสองคือนิพพานเป็นนิโรธสัจองค์มรรคแปดหรือเจ็ดที่ในมรรคจิตสี่เป็นมรรคสัจ มรรคจิตตุบาทที่เหลือ29ผลจิตตุบาท37เป็นสัจจะวิมุตติ ถามเพราะเหตุใดองค์ธรรมปฐมบทและทุติยบทในเกณจิวินเยยทุกะจึงเหมือนกัน ให้อธิบาย หรือทุกกะใดในทุกกะมาติกาที่มีองค์ธรรมปฐมบทและทุติยบทเหมือนกัน และที่เป็นเช่นนี้เพราะเหตุใดจงอธิบายนะคะ ถ้าคำถามมาแบบนี้ก็ตอบตามนี้เลยนะคะ การที่องค์ธรรมของเกณจิ วินเยยาธรรมาและองค์ธรรมของณเกณจิวินเยยาธรรมาเหมือนกันนั้นเพราะ ในทุกกะมาติกาทุกกะที่มีองค์ธรรมของปฐมบทและทุติยบทเหมือนกันคือเกณจิวินเยยทุกกะที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเพียงแต่แสดงว่าสภาวธรรมที่จิตบางอย่างรู้ได้ และจิตบางอย่างรู้ไม่ได้เท่านั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ ก็อธิบายว่าสภาวธรรมทั้งหลายที่จิตบางอย่างรู้ได้ก็ตามรู้ไม่ได้ก็ตามได้แก่ปรมัตถธรรมทั้งสี่ทั้งสิ้น ดังจะยกอุปมาให้เห็นว่าบุคคลทั้งหลายที่บางคนรู้จัก บุคคล ที่บางคนไม่รู้จักทั้งสองข้อนี้ก็ได้แก่บุคคลทั้งหมดที่อยู่ในโลกนั้นเองมิได้แสดงเจาะจงว่าผู้รู้และผู้ถูกรู้เป็นใครหรือคือใครนะคะ จงแสดงให้แสดงนะคะ องค์ธรรมในเกณจิวินเยยทุกกะตามในที่หรือแห่งอัฏฐสาลินีอัฏฐกถาและในที่แห่งมูลฎีกานะคะ ถามนะคะ ตอบแสดงองค์ธรรมในเกณจิวินเยยทุกกะตามในแห่งอัฏฐสาลินีอัฏฐกถาในที่หนึ่งองค์ธรรมของปฐมบทได้แก่รูปารมณ์ที่พึงรู้ได้ด้วยจักขุวิญญาณจิตสององค์ธรรมของทุติยบทได้แก่จิต89เจตสิก52รูป27เว้นรูปารมณ์นิพพานที่ไม่พึงรู้ได้โดยจักขุวิญญาณจิตสอง ในที่ห้าองค์ธรรมของปฐมบทได้แก่โผฏฐัพพารมณ์ที่พึงรู้ได้ด้วยกาย วิญญาณจิตสององค์ธรรมของทุติยบทได้แก่จิต89เจตสิก52รูป28เว้นปฐวีเตโชวาโยโผฏฐัพพารมณ์นิพพานที่ไม่พึงรู้ได้โดยกายวิญญาณจิตสอง ในที่ 6 ปฐมบทองค์ธรรมได้แก่ปัญจารมณ์มีรูปารมณ์เป็นต้นที่พึงรู้ได้โดยมโนธาตุ3 ทุติยบทองค์ธรรมได้แก่จิต 89 เจตสิก 52 รูป 21 เว้นวิสยรูป 7 นิพพานที่ไม่พึงรู้ได้โดยมโนธาตุ3 ในที่ 7 องค์ธรรมของปฐมบทได้แก่กามจิต 54 เจตสิก 52 รูป 28 ที่พึงรู้ได้โดยสันติรณจิต 3 มหาวิปากจิต 8 ตถารมณจิต 11 หสิตุปาทจิต 1 องค์ธรรมของทุติยบทได้แก่มหคตจิต 27 โลกุตระจิต 8 เจตสิก 36 นิพพานที่ไม่พึงรู้ได้โดยสันติรณจิต 3 มหาวิปากจิต 8 ตถารมณจิต 11 หสิตุปาทจิต 1 ในที่ 9 ปฐมบทได้แก่จิต 87 เว้นอรหัตตมรรคอรหัตผล เจตสิก 52 รูป 28 นิพพาน ทุติยบทได้แก่อรหัตตมรรคจิต 1 อรหัตผลจิต 1 เจตสิก 36 ในที่ 10 ปฐมบทองค์ธรรมได้แก่อากาสานัญจายตนะกุศลจิต 1 กิริยาจิต 1 เจตสิก 30 ที่พึงรู้ได้โดยวิญญาณัญจายตนะฌานจิต 3 ทุติยบทองค์ธรรมได้แก่จิต 87 เว้นอากาสานัญจายตนะกุศลจิต 1 กิริยาจิต 1 เจตสิก 52 รูป 28 นิพพานที่ไม่พึงรู้ได้โดยวิญญาณัญจายตนะฌานจิต 3 ในที่ 11 ปฐมบทองค์ธรรมได้แก่อากินจัญญายตนะกุศลจิต 1 กิริยาจิต 1 เจตสิก 30 ที่พึงรู้ได้โดยเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจิต 3 ทุติยบทองค์ธรรมได้แก่จิต 87 เว้นอากินจัญญายตนะกุศลจิต 1 กิริยาจิต 1 เจตสิก 52 รูป 28 นิพพานที่ไม่พึงรู้ได้โดยเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจิต 3 ในที่ 12 ปฐมบทองค์ธรรมได้แก่นิพพานที่พึงรู้ได้โดยโลกุตระจิต 8 ทุติยบทองค์ธรรมได้แก่จิต 89 เจตสิก 52 รูป 28 ที่ไม่พึงรู้ได้โดยโลกุตระจิต 8 แสดงองค์ธรรมของเกณจิวิญเยยทุกกะตามในแห่งมูลฎีกา ในที่ 2 องค์ธรรมของปฐมบทได้แก่สัทธารมณ์ที่พึงรู้ได้โดยโสตวิญญาณจิต 2 องค์ธรรมของทุติยบทได้แก่สัทธารมณ์ที่ไม่พึงรู้ได้โดยจิต 43 คือจักขุวิญญาณจิต 2 ฆาน วิญญาณจิต 2 ชิวหาวิญญาณจิต 2 กายวิญญาณจิต 2 บัญญัตตารมณิกจิตเอกันตะ 21 มหคตารมณิกจิตจิต รัมมณิกจิตเอกันตะ 6 นิพพานารัมมณกิจ เอาใหม่นะคะ นิพพานารัมมณ นิกจิต เอกันตะ 8 ในที่ 5 องค์ธรรมของปฐมบทได้แก่โผฏฐัพพารมณ์ที่พึงรู้ได้โดยกายวิญญาณจิต 2 องค์ธรรมของทุติยบทได้แก่โผฏฐัพพารมณ์ที่ไม่พึงรู้ได้โดยจิต 43 เว้น คือทวิปัญจวิญญาณจิต 8 เว้นกายวิญญาณจิต 2 บัญญัตตารัมมณิกจิต เอกันตะ 21 มหคตารัมมณิกจิต เอกันตะ 6 นิพพารัมมณิกจิต เอกันตะ 8 ในที่ 6 ปฐมบท องค์ธรรมได้แก่ปัญจารมณ์มีรูปารมณ์เป็นต้นที่พึงรู้ได้โดยมโนธาตุ 3 ทุติยบทองค์ธรรมได้แก่ปัญจารมณ์ที่ไม่พึงรู้ได้โดยจิต 35 คือบัญญัตตารัมมณิกะจิต เอกันตะ 21 มหคตารัมมณิกจิต เอกันตะ 6 นิพพานารัมมณิกจิต เอกันตะ 8 ในที่ 7 องค์ธรรมของปฐมบทได้แก่กามจิต 54 เจตสิก 52 รูป 28 ที่พึงรู้ได้โดยตถารัมมณจิต 11 หสิตุปาทจิต 1 องค์ธรรมของทุติยบทได้แก่กามจิต 54 เจตสิก 52 รูป 28 ที่ไม่พึงรู้ได้โดยจิต 35 คือ บัญญัตตารัมมณิกะจิต เอกันตะ 21 มหคตารัมมณิกจิต เอกันตะ 6 นิพพานารัมมณิกะจิต เอกันตะ 8 ในที่ 9 ปฐมบทได้แก่จิต 87 เว้นอรหัตมรรคอรหัตผล เจตสิก 52 รูป 28 นิพพาน ทุติยบทได้แก่จิต 87 เว้นอรหัตมรรคอรหัตผล เจตสิก 52 รูป 28 นิพพาน เอาในที่ 10 ต่อนะคะ ในที่ 10 องค์ธรรมของปฐมบทได้แก่จิต 89 เจตสิก 52 รูป 28 นิพพาน ที่พึงรู้ได้โดยมโนทวารวัชนะจิต 1 มหากิริยาญาณสัมปยุตตจิต 4 กิริยาอภิญญาจิต 1 องค์ธรรมของทุติยบทได้แก่จิต 89 เจตสิก 52 รูป 28 นิพพาน ที่ไม่พึงรู้ได้โดยบัญญัตตารัมมณิกจิต เอกันตะ 21 ในที่ 12 ปฐมบทได้แก่อากาสานัญจายตนะ กุศลจิต 1 กิริยาจิต 1 เจตสิก 30 ที่พึงรู้ได้โดยวิญญาณัญจายตนะกิริยาจิต 1 ทุติยบทได้แก่อากาสานัญจายตนะกุศลจิต 1 กิริยาจิต 1 เจตสิก 30 ที่ไม่พึงรู้ได้โดยจิต 57 คือกามารัมมณิกจิต เอกันตะ 25 บัญญัตตารัมมณิกจิต เอกันตะ 21 นิพพานารัมมณิ กจิตเอกันตะ 8 และเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานจิต 3 ในที่ 14 องค์ธรรมของปฐมบทได้แก่อากินจัญญายตนะกุศลจิต 1 กิริยาจิต 1 เจตสิก 30 ที่พึงรู้ได้โดยเนวสัญญานาสัญญายตนะกิริยาจิต 1 องค์ธรรมของทุติยบทได้แก่อากินจัญญายตนะจิต 1 กิริยาจิต 1 เจตสิก 30 ที่ไม่พึงรู้ได้โดยจิต 57 คือกามารัมมณิกจิตเอกันตะ 25 บัญญัตตารัมมณิกจิตเอกันตะ 21 นิพพานารัมมณิกจิตเอกันตะ 8 และวิญญาณัญจายตนะฌานจิต 3 ในที่ 15 องค์ธรรมของปฐมบทได้แก่นิพพานที่พึงรู้ได้โดยโลกุตระจิต 8 องค์ธรรมของทุติยบทได้แก่นิพพานที่ไม่พึงรู้ได้โดยจิต 72 คือกามารัมมณิกจิตเอกันตะ 25 โลกิยะและบัญญัตตารัมมณิกจิต 20 บัญญัตตารัมมณิกจิตเอกันตะ 21 มหคตารัมมณิกจิตเอกันตะ 6